สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ หลังจากที่ฟังคลิป มันบอกว่าวันที่ 11 ถึง 14 มันเป็นช่วงเวลา แต่มันพูดไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ ถ้าตามความเข้าใจวันที่ 11 ถึง 14 มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะที่จะทำพิธีกรรม อะไรต่างๆไสยศาสตร์ แต่มันพูดผิดอยู่อย่างหนึ่ง มันบอกว่าฝั่งพ่อพระเอก แม่นางเอก ต้องใช้เวลาช่วงนี้ทำพิธีกรรม ต้องเตรียมแผน กุลีกุจิ ทำให้เสร็จในวันนั้น วันที่ 11 ถึง 14 มันผิดตรงนี้ครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงว่าวันที่ 11 ถึง 14 มันเป็นช่วงเวลาเหมาะสมกับการทำพิธีจริงๆน่ะ เราต้องมาดูว่าใครเป็นคนที่เตรียมการหลุดออกมาเอง พูดแบบเป็นกลาง ถ้าสมมุติเป็นลุงที่เตรียมการลุงจะไปวัด GPS ทำไม ต่อให้ลุงไปวัด GPS ลุงจะทิ้งลูกไว้ที่บ้านทำไม ถ้าลุงจะเตรียมแผนการ บ้านลุงต้องเคลียร์ไม่มีใครอยู่ ตามที่พวกมันใส่ร้ายว่าลุงอุ้มหลานไปนู่นไปนี่ มองแบบเป็นกลางเลย การที่ลุงไปวัด GPS แล้วให้ลูกๆอยู่บ้าน วันเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาน่ะ มันไม่มีอะไรแปลก มันเป็นปกติ ถ้าดูฝั่งตรงข้ามล่ะ กิจวัตรประจำวันของเขาคืออะไร เวลาสางเน่ากับสามีจะไปข้างนอกกรีดยาง หรือทำอะไร จะทิ้งลูก ถ้าลุงว่าง ป้าว่างก็จะเอาลูกน่ะไปฝากไว้ แต่ถ้าลุงกับป้าไม่ว่าง สางเน่าหรือสามีคนใดคนหนึ่ง ต้องอยู่บ้านดูแลลูก หรือไม่ว่างก็เอาไปฝากกับยายหรือน้องสาวตัวเอง กิจวัตรของกระหังของมันน่ะกับน้องสาว มันคนละอย่างกัน บวกกับวันนั้นน่ะมันเป็นวันหยุด แต่ของคนเหล่านี้น่ะมันก็เกิดผิดปกติ การเปลี่ยนแปลงอันแรกคือพากันออกจากบ้านหมด ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ในบ้านเลย ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ บอกเลยว่าเป็นแผนตื้นมาก มีการยุแยงให้ยูทูบเบอร์กับลุงพลแตกคอกัน ยุแยงให้พระกับลุงพลน่ะแตกคอกัน คนที่สร้างความเดือดร้อนหรือปัญหาให้กับลุงกับป้ามันไม่ใช่พระยูทูบเบอร์ แต่มันคือบ้านสามหลังนี่แหละ สางเน่า กระเปดกระหังหน้าขาว ถ้าคุณไม่ฟังตำรวจหรือคุณไม่มีจิตใจที่จะโยนความผิดหรือหาแพะรับบาปเนี่ย ลุงกับป้าก็ไม่เจอปัญหาการที่บอกว่าเป็นพระเพราะเสนอให้สร้าง พญานาคทำให้ลุงพลน่ะต้องเจอกับปัญหาเจอคดีอื่น ก็ ไม่เกี่ยวทำไมถึงบอกว่าไม่เกี่ยว ตอนที่ยังไม่สร้างพญานาคพวกมึงก็สร้างปัญหาให้เขาแล้วขนาดแม่โสระพี พวกมึงน่ะก็เริ่มโจมตีแล้วว่าสร้างความงมงาย มึงหาอ้างว่า เขาน่ะตั้งเจ้าแม่ขึ้นมาเพื่อขายดอกไม้ธูปเทียนตอนนั้นน่ะ ยังไม่สร้างพญานาคเลย ตอนนั้นก็มีปัญหาแล้วไม่ได้เกี่ยวกับว่าพอสร้างพญานาคแล้วสร้างปัญหาให้กับเขา ไม่เกี่ยว ตั้งแต่พวกมึงน่ะออกมาบอกว่าสงสัยเขาพวกมึงก็ได้ก่อปัญหาให้กับเขาแล้วหลังจากนั้นน่ะมึงก็สร้างปัญหาให้กับเขาเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็ก่อปัญหามาเรื่อยๆตั้งโดมเจ้าแม่โสระพีก็ก่อปัญหาให้เขา เขาจะไปทำบุญ7วัด9วัดก็ก่อปัญหาให้เขา เขาเปิดรับบริจาคสร้างศาลาวัดภูหลวงก็ก่อปัญหาให้กับเขา ทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะเปิดรับบริจาค หลายๆคนออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาวิจารณ์ว่าการเปิดรับบริจาคมันเป็นปัญหา ไม่ว่าเจตนารมณ์ของเราน่ะมันดีเพื่องานบุญแต่ปัญหาเรื่องเงินจะก่อให้เกิดปัญหาสุดท้าย ตรวจสอบทุกอย่างโปร่งใส ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ สิ่งที่เราจะมาขยี้ในวันนี้ คลิปเสียงต่อไปนี้เป็นเสียงของผู้สูญเสีย ใครได้เห็นคลิปนี้ก็คงจำได้ว่าลักษณะท่าทางอาการการพูดการจาของ ผู้สูญเสียเป็นไปด้วยความที่มีความกังวล ลักษณะอาการที่พูดน่ะไม่ได้บ่งบอกว่าเขากำลังโกหก อันนี้สำคัญภาษากายภาษาคำพูดสีหน้าท่าทางไม่ได้บอกว่าเขากำลังพยายามโกหก ในการสัมภาษณ์ดังนั้น หลักฐานนี้มีความสำคัญยิ่งว่าน้องหายก่อน 9 โมงส่วนการรับรู้ของคนนั้นต่างกัน มีคนเห็นพี่หาน้องตั้งแต่ 8:30 น.แก๊งจำปาก็มารู้ว่าน้องหายก่อน 9 โมง ย่าอาชิมารู้ว่าน้องหายตอน9โมง ป้าแตนน่ะมารู้ว่าน้องหายตอน9:30 น.แต่คลิปนี้แม่ยืนยันว่าน้องหาย9โมง ในคลิปผู้สูญเสียให้สัมภาษณ์ด้วยหน้าตาที่มีความกังวลใจเศร้าเป็นการตอบที่ชัดเจนว่า เขา ยืนยันคำพูดของพี่คำพูดว่าเผลอหลับไป10นาทีตื่นมาน่ะ9นาฬิกาหรือ 9:01 น.เป็นช่วงที่พี่น่ะไปพบกับป้าแตน แล้วป้าถามว่าไปทำยังไงน้องจึงหาย ปฏิกิริยาของคนเป็นพี่ตอบว่าดูมือถือเผลอหลับไป10นาทีตื่นมาก็คือ9นาฬิกา แม่ยกคำพูดของพี่มา พี่ไปพูดกับป้าแตนก่อนแต่ต่อมาน่ะแม่พยายามบอกสังคมว่าจริงๆเขาให้โกหกว่าหลับจริงๆน่ะไม่ได้หลับเชื่อว่ามีการแปรปรวนปรุงแต่งภายหลัง หน้าตาไม่ได้บอกว่าพยายามจะโกหกในที่สุดแล้วเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามนี้มีคนบอกว่าจริงๆแล้วก็คือคำว่าเผลอหลับหรือเพิ่งมารู้ตัวเนี่ยอาจจะเป็นจริงก็ได้ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับผมเชื่อว่ามันเหมือนมีการรู้กันว่า เฮ้ย1ปีเนี่ยเดี๋ยวจะแขวนนะ มึงต้องใส่ชื่อลุงพล ไปก่อนละกันเพราะว่าถ้าคดีนี้พิสูจน์ได้ว่าน้องไม่มีคนฆ่าขึ้นไปตายเองพ่อแม่ก็จะซวยด้วย จะไปทางไหนก็ซวย จึงซวยที่ลุงพลทีนี้น่ะจึงให้ลุงพลเป็นฆาตกรไปก่อน ลุงพลก็งงสิอะไรวะ2 เดือนกูวิ่งให้ทำแทนทุกอย่างนั่นก็พ่อแม่ญาติ ก็ป่วยกันระนาวเหลือลุงพลคนเดียววิ่งตาเหลือกบางคนก็ไปนั่งรับเงินอยู่เงินเข้าเงินเข้า ลุงพลไม่อยากทำก็ต้องทำตำรวจมาลุงพลก็เป็นคนต้อนรับ ยังพาไปชันสูตรนิติเวชตรงนั้นตรงนี้ลุงพลนะไม่ใช่พ่อ ทำขนาดนี้น่ะ มันเหมือนพ่อแล้วนะส่วนพ่อเป็นไงล่ะหมดแรงไม่สบายเคยคิดว่า หรือเขากำลังให้ลุงพลติดเบ็ด เหมือนจะล่อให้ลุงพลน่ะไปติดเบ็ด อยากให้ลุงพลไปสัมผัสร่างน้อง ไปนั่นไปนี่แบบว่าหลานเอ้ย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวลุงกำลังหาทางช่วยอยู่นะ สมมติว่า มือไปแตะ พินาศเลยครับ เหมือนขุดบ่อล่อปลาให้ลุงไปติดกับ ให้ลุงพลน่ะไปมีลายมือในตัวน้อง ด้วยเหตุที่รู้เท่าไม่ถึงการ เก็บของใส่กระเป๋าเป้ให้ลุงพลเอาไป ดีที่ว่า ลุงพลน่ะบอกว่ามีคนจัดให้จึงรอดตรงนี้ เพราะว่าเฮ้ยลุงพลทำไมรู้ว่าต้องเอาเสื้อผ้าไป ถ้าเอาเสื้อผ้าไปแสดงว่ารู้ว่าเด็กไม่ได้ใส่เสื้อผ้า หรือถ้ารู้ว่าตายแล้วไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ก็เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนไม่ให้อุจาด อย่างนั้นหรือ